สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทครับก็วันนี้พิเศษอีกแล้วเราจะมาหั่นราคากันนะครับกับ D-Max All New X-series เครื่อง 2005 ปี 2013 ครับคันนี้นะ จากราคาเริ่มแรกเลยเราเคยขายกันอยู่ที่ 439,000 บาทครับแต่วันนี้ครับผมสุดพิเศษเลยนะเราขายเพียง 299,000 บาทครับให้ราคานี้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อน ให้ราคาเดียวกันเลยซื้อสดครับมีเล่มพร้อมโอนไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการครับย้ำนะครับผม ปี 13 เครื่อง 2005 นะ X-series แท้ๆเลยกับราคา 299,000 บาทครับมาเริ่มดูรับชมกันได้เลยครับผม ด้านหน้าครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ครับผมไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีออกแบบ เทาๆเข้มๆหน่อย เงาๆฉ่ำๆโลโก้แดงนะครับผมแล้วก็ชุดสเกิร์ต หล่อๆแบบนี้นะครับผมอันนี้สเกิร์ตแท้เดิมโรงงานนะ ก็คิ้วตรงนี้ก็ยังอยู่ดีอ่ะไม่แตกไม่หักนะครับเพราะว่าบางทีแบบ เวลาเปิดฝากระโปรงกันเงี้ยนะครับผมอาจจะทำให้แบบมันหักได้นะครับ ก็เวลาเปิดฝากระโปรงนิดหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะหลายๆท่านก็มีปัญหาที่ว่ามันหักเราก็สอดมือเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับอย่าจับเยอะนะตรงเนี้ยมันหักได้นะครับก็สอดมือเข้าไปลึกๆเลย แล้วก็จับยกด้านล่างขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรถจะไปขัดล้างทำสปาให้ใหม่อ่ะเดี๋ยวดูกันมุมกว้างๆก็ได้นะครับก็จะมีเป็นท่อแทนนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ยูโร3นะครับกรองน้ำมันเครื่องอยู่ข้างบนแล้วก็แผ่นเพจแก้มรถฝาทุกอย่างครับอยู่ครบเหมือนเดิมปกตินะครับผมเบรก ABS มีให้นะครับคันนี้ก็เดี๋ยวไปล้างแล้วก็เดี๋ยวจะ ต้องการแบบฝาครอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแจ้งมานะครับเดี๋ยวเราซื้อมาใส่ให้ ODGR มาแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็ เดิมๆอยู่นะครับผมรถก็น่าจะมีการแบบ remap ใช้งานมานะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยสีสันโดยรวมเนี่ยก็คือได้ค่อนข้างเดิมเลยนะเดิมๆแบบสวยๆบางๆเลยแล้วก็ล้อแม็กครับใส่แม็กใหม่ยังใหม่ชุดหนึ่งนะครับผม นี่ ใช้งานกันแบบยาวๆนะครับชุดสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยก็คือสวยๆเลยแล้วก็ สังเกตครับรถที่ว่ายังไม่เคยเก็บซ่อมสีมามันก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดิมทีมันจะเป็นแบบสติกเกอร์แปะมานะครับ เป็นรุ่นแคปเปิดนะครับผม อ๋อล็อกมันค้างนะครับผม นี่ ก็บางทีแบบแคปเปิดรุ่นนี้ก็คือบางทีเวลาปิดประตูล็อกตัวนี้มันค้างใช่ป่ะเราก็ช่วยนิดนึงนะครับผมหรือว่าบางทีมันก็ไม่ได้ค้างหรอกเราแบบ จิตปรุงแต่ง <laughs> อ่ะนี่ครับภายในก็ รุ่นนี้เขายังไม่มีถุงลมมาให้นะแต่ว่าได้เบรก ABS นะครับกุญแจรีโมท2ดอกแบบนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ครับ
120,000ไป
แป๊บหนึ่งนะครับ เลขไมล์ที่190,000
โอ้โห
190,000ก็รถปี13อ่ะ
เออก็ได้จริง
13 14 15 16 17 18 10กว่าปี
สภาพใช้น้อยนะเหมือนใช้น้อยเลย
ส่วนเฉลี่ยก็ปีประมาณสัก20,000กว่าโล
อ่า
นะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะ
อุ้ย
ท่อ ได้ท่อมาด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ภายในเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึงนะครับเดี๋ยวลองดูแบบรอบๆคันก่อนแล้วก็อ่อนนิดนึงเบาะครับเราเบิกเบาะที่นั่งด้านหลังมาให้ใหม่เลยนะ
อ๋อนี่
แล้วก็ผ้ายางปูพื้นนะครับเบิกให้ใหม่รอบๆคัน
โอ้โห
นี่โอเค
เนียนกิ๊บ
กุญแจรีโมท2ดอกได้มาครบนะครับ มือเปิดโครเมียมแล้วก็ด้านท้ายก็มีเบิกแม็กไลเนอร์ของใหม่ใส่ให้นะครับผม
ยังเงาเงาอยู่เลย
ใช่ครับ แม็กใหม่ยางใหม่4ล้อชุดสเกิร์ตสวยๆนะครับมาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็ได้เป็นไฟ LED แล้วนะ
เฮ้ย
ไฟ LED แล้วถ้าปี 12 13อ่ะมันจะเป็น LED แบบเม็ดเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น 14 15มันจะเป็น LED โค้งๆนะครับอันนั้นก็คือ
อ๋อ
ที่ว่าตรงรุ่นนะนั่นคือแบบตรงรุ่นนะครับ จัดทรงลงล้อเรียบร้อยล้อหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งมันก็จะดูแบบยืนๆหน่อยนะครับยางแบบ245
ตุยตุย
275อย่างเงี้ยนะครับ ทรงดีช่วงล่างเป็นไงเอ่ยเดี๋ยวมุดได้ไหม
ได้ครับ
มุดได้ป่ะครับโอเคเดี๋ยวรบกวนหน่อย
พอแล้ว
ท่ออยู่ตรงไหนเอ่ย
พ่ออยู่หน้าเพลาครับ
ท่อเลสนะเพานะครับผม
ขออนุญาตมุดนิดนึง โน่นทอเลตแล้วก็มีโช้คมาให้คู่หนึ่งนะครับ
ได้โช้คแต่งมาแล้วนะครับผมล้อยางอะไรมีให้โอเคครับมาดูในจุดอื่นๆกันต่อ
ใช่
อาจจะแบบไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากระโฉมนี้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่า ยังมีท่านใดที่ยังหาแบบเครื่อง 2005 อยู่หรือเปล่านะครับ
ใช่
นี่ ก็เดี๋ยวรอไป
ขัดล้างทำสปา
ขัดล้างทำสปานะครับผมเพราะว่าพอดีรถย้ายสาขามานะครับ นี่ครับเบาะก็คือเนี่ยจะเป็นงานเดิมโรงงานเลยนะเนี่ยจะมีแบบคลิปสีแดงตัดเพิ่มเข้ามานะครับผม ให้ความเป็น X Series นะครับ ก็เลขมงเลขไมล์ดูแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็คือพวกโลโก้พวกตะเข็บหนังต่างๆเนี่ย มันจะเป็นงานสีแดงนะครับตะเข็บด้ายสีแดงนะพวกเนี้ย นะครับตามเกียร์ตามอะไรพวกเนี้ยนะครับผมนี่งานแบบสีเงาๆนะครับเครื่องเล่นแบบ2ดินวิทยุ CD MP3 นะครับผมโดยรวมก็โอเคแล้วก็ผ้าหลังคา จะเป็นสีดำทั้งหมด นะครับผ้าหลังคาจะเป็นสีดำก็มีตำหนิรอยเจิมตรงนี้นิดเดียว นะครับ เคยเปิดกันอยู่ 400,000 กว่าบาทอะวันนี้เหลืออยู่ 299 แบบคุ้มสุดๆอะนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูนะครับ เขาก็ขึ้นงานเสียงแหลมมานะครับ
แค่อันเดียวอะ
ใช่ ฝั่งละหนึ่งอันนะครับผม
ฝั่งละอัน
ก็คือเขาน่าจะครอบต่อขึ้นมานะครับ แบบไม่ได้แบบเจาะเพียวๆเข้าไปตั้งแต่แรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะท่านใดที่สนใจเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับ ตั้งอยู่เขตจังหวัดนครปฐมครับผมเส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับ ที่เราก็คือเปิดให้บริการทุกวันครับผม แล้วก็เครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ครับ เรามีรับประกันให้ทุกจุดนะครับผม ช่วงล่าง แอร์ ไฟ แบตเตอรี่ทุกอย่างครับ มีรับประกันให้ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ซื้อเงินสดไม่บวก VAT เพิ่ม พร้อมโอนนะครับ ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ปี 13 All New X Series เครื่อง 2005 แท้ ๆ เลยแบบนี้ กับราคาเดิม 400,000 กว่าบาทครับ วันนี้เหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นครับผม สนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ